ไหมออกมาทางหลวงพ่อกัน ธรรมะอยู่ที่ตัวเราเองนะไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ ไม่ได้อยู่ที่วัด ธรรมะมันก็มี ทั้งธรรมะที่เป็นความปรุงแต่งเขาเรียกสังคตธรรมนะ ธรรมะที่พ้นความปรุงแต่งเรียกอสังคตธรรมนิพพานเป็นอันเดียว ในสังคตธรรมก็ยังแยกอีกนะเป็นรูปธรรมนามธรรม ในรูปธรรมนามธรรมนั้นก็ยังแยกนะเป็นกุศลเป็นอกุศลกุศลธรรมอกุศลธรรม อัพยากตธรรม ธรรมไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล อย่างร่างกายเราเนี่ยไม่ได้เป็นกุศลอกุศลอะไร เรียนธรรมะนะก็เรียนลงมาที่ร่างกายที่จิตใจของเราเอง ไม่ใช่เรื่องยากนะ เราไปวาดภาพ การปฏิบัติเอาไว้ผิดธรรมดา เกินจริง อย่างการที่เราจะรู้สึก รูปธรรมอย่างร่างกายเราเนี่ย ขณะนี้ร่างกายเราหายใจออกหรือขณะนี้ร่างกายเราหายใจเข้าเนี่ย ไม่เห็นจะรู้ยากตรงไหนเลย เราละเลยที่จะรู้เท่านั้นเอง อย่างตอนนี้รู้ไหมหายใจออกหรือหายใจเข้า ยากไหมที่จะรู้ รู้ด้วยใจปกติเลยนะ อย่าไปทำใจให้ผิดปกติอย่างเบอร์สองเนี่ยใจไม่เป็นปกติแล้ว รวบจิตเข้ามานิ่งๆทื่อๆอะไรอย่างเงี้ย จิตใจปกตินะในการที่เราจะใช้ปฏิบัติธรรมเพราะจิตปกติของเราจิต พระพุทธเจ้าท่านเรียกจิตเดิม จิตธรรมดาของเรานี่เอง มันประภัสสรอยู่แล้ว มันผ่องใสนะ แต่มันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมา แค่อยากปฏิบัตินะมีโลภะเกิดขึ้นนะจิตก็ผิดปกติแล้ว งั้นเราจะใช้จิตใจของคนธรรมดานี้แหละ ปกติอย่างนี้แหละ เรียนรู้กายเรียนรู้ใจนะ อย่างร่างกายเรา หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึก รู้ด้วยจิตปกติ ไม่ต้องหวังฟอร์ม เป็นนักปฏิบัติต้องไม่เหมือนคนธรรมดาอะไรนะนี่เข้าใจผิดอย่างยิ่งเลยเสียเวลา อย่างขณะนี้ร่างกายเรานั่งอยู่ ยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้นั่งอยู่ นะไม่เห็นยากเลยเนี่ยตอนนี้ขยับใส่หัวเงี้ยใส่หน้า รู้สึกนะ รู้สึกด้วยใจปกติใจธรรมดา งั้นเวลามันจะไม่ใช่เรื่องยากนะ ไอ้ที่ยากเพราะเรา มีความเห็น ที่ว่าการปฏิบัติต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ถูกอย่างนี้ไม่ถูกนะ สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าศีลพัตตปรามาส การปฏิบัตินะถือศีลบำเพ็ญพรต ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นนะต้องทำอะไรที่ไม่ธรรมดา อย่างเราดูร่างกายนะ ร่างกายเราหายใจมาตั้งแต่เกิด หายใจไม่เหนื่อยเห็นไหม พอเราคิดถึงการปฏิบัติเราก็ไปควบคุมการหายใจ กำหนดลงไปต้องหายใจตรงนี้กระทบตรงนี้กระทบตรงนี้อะไรนะ นั่นเป็นเรื่องของสมถะนะ สมถกรรมฐาน เป็นมันก็ได้สมาธิชนิดสงบไปเฉยๆนี่สมาธิไม่ได้มีแค่นั้นนะ สมาธิสงบไปเฉยๆมีมาก่อนพระพุทธเจ้าเอง เรามาสร้างสมาธิ นะที่เอื้อ ต่อการเจริญปัญญา สมาธิ ตัวนี้เกิดจากสติ ไม่ใช่เกิดจากการน้อมจิตเข้าไปอยู่ในอารมณ์เดียวนิ่งๆนานๆสบายใจอยู่แค่นั้น ไอ้นั้นมีก่อนพระพุทธเจ้าอีก สมาธิที่เกิดจากสตินะ ไม่ได้ยากอะไร ฝึกให้ได้สติก่อน คอยรู้สึกกายไปบ่อยๆนะ รู้สึกได้ดีเดี๋ยวสติก็เกิด รู้สึก ถึงนามธรรมทั้งหลายอย่างความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์อะไรเงี้ยนะ ถ้ารู้ได้ดีเดี๋ยวสติมันก็เกิด กุศลอกุศลนะ ถ้าเรารู้ หัดรู้เรื่อยๆเดี๋ยวสติก็เกิด เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ หัดรู้สภาวะไป ร่างกายหายใจออกรู้สึก ร่างกายหายใจเข้ารู้สึก รู้ได้จิตปกติ ร่างกายยืน ร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอน รู้สึกด้วยจิตปกตินะ อย่าไปเกร็งขึ้นมานะส่วนใหญ่ชอบไปเกร็งขึ้นมา คิดว่า ต้องไม่ธรรมดา ตรงที่คิดว่าต้องไม่ธรรมดานะมันกลายเป็นศีลปตาประมาทงมงาย ลูบคลำคลำการปฏิบัติไม่ใช่ปฏิบัติที่ดีอะไรนักหนาหรอก แต่ก็ดีกว่าไม่ปฏิบัติเลยเท่านั้นแหละ ขณะนี้นั่งอยู่รู้สึกไหม ขณะนี้ร่างกายเราไหวเล็กๆขยับเล็กๆรู้สึกไหมมันขยับอยู่ตลอดเวลานะ อย่างท้องเราเนี่ยหายใจท้องก็กระเพื่อมกระเพื่อมหน้าอกเราก็กระเพื่อมอะไรเงี้ยนะ หรือนั่งอยู่หันซ้ายหันขวาอะไรนะเนี่ยร่างกายก็เคลื่อนไหว การที่เราคอยรู้สึกร่างกายหายใจเข้าหายใจออกอะไรเนี่ยก็เรียกว่าอานาปานสติ นะอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การที่เรา มีสติรู้ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนนะ อันนี้เรียกว่าอิริยาบถนะ ก็อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การที่เราเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหยุดนิ่งเป็นสัมปชัญญะนะ ก็อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมันมีหลายหมวดนะ ก็ที่อานาปานสตินะอิริยาบถสัมปชัญญะอะไรเนี่ยเป็นหมวดพื้นๆนะคนไม่ได้เล่นฌานไม่ได้เล่นอะไรนะรู้สึกไปรู้สึกไปนะ แล้วสมาธิมันเกิดเองแหละ อย่างถ้าเราเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าเรื่อยๆหรือเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเรื่อยๆนะใจไม่วอกแวกหนีไปไหนรู้สึกอยู่ที่ร่างกายนะ อันนี้ก็คือ จิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะ แต่อยู่ในร่างกายรู้สึกที่ร่างกาย แล้วต่อไปพอร่างกายมันเคลื่อนไหวเราไม่ได้เจตนาจะรู้นะ มันรู้อัตโนมัติขึ้นมานะเรียกเรามีสติแล้วนะ ได้สติแล้วไม่ได้เจตนาจะรู้สึกรู้สึกได้ร่างกายขยับรู้สึกรู้สึกนะ กำลังใจลอยอยู่นะ แล้วเกิดขยับตัวนิดเดียวมันรู้สึกตัวแล้วเฮ้ยเมื่อกี้หลงแล้ว ตรงที่รู้สึกขึ้นมานั่นแหละจิตมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมา สมาธิมันจะเกิดอัตโนมัติแล้ว เป็นคณิกะสมาธิเกิดชั่วขณะ นอกจากการดูกายนะดูอย่างอื่นก็ยังได้ อย่างเราดูเวทนา เวทนาคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์นะความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ ในร่างกายเรามีเวทนาอยู่เรื่อยๆนะ ตรงไหน ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยแล้วรู้สึกร่างกายเรามีความสุข ตรงไหนมันเจ็บมันป่วยนะมันคันอย่างเงี้ย ก็รู้สึกมันทุกข์ ให้ความรู้สึกในร่างกายอย่างนี้มีอยู่ตลอดเวลา อย่างอากาศหนาวๆเงี้ยร่างกายสั่นขึ้นมานะ ร่างกายไม่ค่อยสบายแล้วนะ มีความทุกข์ขึ้นในร่างกาย ให้เจ็บไข้ได้ป่วยเงี้ยมีความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกาย ตอนไหนไม่ได้หนาวจัดร้อนจัดไม่ได้หิวจัดนะ ไม่ได้กระหายน้ำมากนะ ไม่ได้ง่วงอะไรเงี้ยไม่ได้เพลียอะไรเงี้ยเราก็หลง ว่าร่างกายเรากำลังมีความสุข ที่จริงมันเป็นแค่ช่วงที่ ทุกข์มันลดลง ทุกข์น้อยๆเราจะรู้สึกว่าสุข พอทุกข์เยอะๆเราจะรู้สึกว่าทุกข์ เหมือนพวกน้ำหอมอะไรอย่างนี้นะก็คล้ายๆกันแหละ หรือดอกไม้บางอย่างนะ กลิ่นฉุนกลิ่นแรง เราได้กลิ่นไกลๆเบาๆเราก็รู้สึกหอม นะ พอเข้าไปดมใกล้ๆนะโอ้แทบสลบเลยก็มีนะ อย่างดอกราตรีเคยรู้จักไหม ที่วัดก็ปลูกนะราตรี